สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพอกับแอดมินในรอบบ่ายเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเงินเทวดาปีแปดของแท้เนาะพี่น้องต่อด้วยแนวทางของแมงปอแล้วก็แนวทางของถ้ำใต้น้ำเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของเงินเทวดาปีแปดกันก่อนเลยแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะจ๊ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักห้าโตเด่นก็คือสามห้าแปด ห้าแปด สามแปดและห้าสามเนาะจ้ะต่อด้วยชุดสามโตสี่ห้าสอง ห้าหนึ่งแปด ห้าเจ็ดหนึ่งและห้าแปดศูนย์เนาะจ้ะสามโตโตร่องเนาะพี่น้องเนาะโตเด่นก็คือสามห้าแปด ห้าแปด สามแปดและห้าแปดต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเพิ่นก็ให้วิ่งล่างที่หลักเก้าตัวเด่นล่างก็คือห้าเก้า เจ็ดเก้าและแปดเก้าจ้ะต่อด้วยชุดกันสองตัวบนล่างสามศูนย์ สามสี่ ห้าสี่ เจ็ดหนึ่งและแปดศูนย์ตัวกันสามศูนย์ สามสี่ ห้าสี่ เจ็ดหนึ่งและแปดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกรกฎาคมนะจ๊ะไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแมงปอนจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมแมงปอเพิ่นก็ให้ชุดสามตัวบน สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดสอง สี่แปดสอง สามหนึ่งแปดและห้าเจ็ดสองตัวเด่นชุดสามตัวก็คือสี่หนึ่งแปด สี่เจ็ดสอง สามหนึ่งแปดและห้าเจ็ดสองต่อด้วยแนวทางสองตัวบนล่างเพิ่นก็ให้หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสาม เก้าหก ศูนย์หกและศูนย์สี่ตัวเด่นชุดสองตัวบนล่างก็คือหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เก้าหก และศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแมงปอแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะพี่น้องไปเบิงแนวทางชุดต่อไปกันจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของถ้ำใต้น้ำเนาะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกรกฎาคมซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลักแปดเนาะจ้ะวิ่งแปดรูดแปดเด้อพี่น้องชุดสามโตก็ให้แปดศูนย์ห้า และแปดสามห้าจ้ะต่อโดยแนวทางชุดสองโตศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามแปดและสามห้า ต่อโดยแนวทางชุดสามโตร่องก็คือแปดศูนย์สาม แปดแปดสามและ แปด แปดแปดหาได้พี่น้องเด้อแนวทางถ้ำใต้น้ำวิ่งแปดรูดแปดผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติละจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า